เพราะคำคมไม่ใช่แค่คำพูด แต่คือเส้นทางสู่ชีวิตที่เต็มไปด้วยความสุขและความสำเร็จ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Happiness Success พื้นที่ที่เราสำรวจภูมิปัญญาเพื่อความสุขและความสำเร็จของชีวิตค่ะ
คลิปนี้เราจะเจาะลึกคำพูดอันทรงพลังของ Albert Schweitzer นั่นคือความสำเร็จไม่ใช่กุญแจสู่ความสุข ความสุขคือกุญแจสู่ความสำเร็จ ถ้าคุณรักสิ่งที่คุณทำ คุณจะประสบความสำเร็จ ก่อนอื่นเรามารู้จักประวัติโดยย่อของคุณ Albert Schweitzer กันนะคะ Albert Schweitzer เกิดเมื่อปีค.ศ. 1875 และจากไปเมื่อปี 1965 ค่ะ เขามีชื่อเสียงในฐานะนักเทววิทยา นักปรัชญา แพทย์ และนักดนตรีด้วยนะคะ และเขาได้รับการยกย่องในระดับนานาชาติจากปรัชญาความเคารพต่อชีวิต ซึ่งเน้นการเคารพต่อสิ่งมีชีวิตทุกชนิดค่ะ ชไวเซอร์ได้รับรางวัลโนเบลสาขาสันติภาพในปีพ.ศ. 2495 จากผลงานด้านมนุษยธรรมในฐานะมิชชันนารีทางการแพทย์ในแอฟริกา ซึ่งเขาได้ก่อตั้งโรงพยาบาลในประเทศกาบองค่ะ และสำหรับคำคมนี้ ความสำเร็จไม่ใช่กุญแจสู่ความสุข ความสุขคือกุญแจสู่ความสำเร็จ ถ้าคุณรักสิ่งที่คุณทำ คุณจะประสบความสำเร็จ นี่ถือว่าเป็นการสะท้อนมุมมองที่ลึกซึ้งมากๆเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างความสำเร็จกับความสุขนะคะ ความสำเร็จไม่ใช่กุญแจสู่ความสุข เพราะว่าการประสบความสำเร็จไม่ว่าจะในด้านอาชีพ ในด้านความสัมพันธ์หรือว่าด้านอื่นๆของชีวิตไม่ได้รับประกันความสุขค่ะ หลายๆคนเชื่อว่าเมื่อพวกเขาประสบความสำเร็จในระดับหนึ่ง พวกเขาจะมีความสุขโดยอัตโนมัติ แต่อย่างไรก็ตาม มันไม่ได้เป็นเช่นนั้นเสมอไปค่ะ ความสุขคือสภาวะของจิตใจและอยู่เหนือความสำเร็จภายนอก ความสุขคือกุญแจสู่ความสำเร็จ เมื่อคุณมีความสุขและพอใจกับชีวิต คุณจะมีแนวโน้มที่จะทำงานได้ดีขึ้น มีแรงบันดาลใจมากขึ้น และไล่ตามเป้าหมายด้วยความหลงใหลและความกระตือรือร้น ความสุขสามารถเติมแรงผลักดันและความมุ่งมั่นของคุณ ทำให้คุณมีแนวโน้มที่จะประสบความสำเร็จในทุกสิ่งที่คุณทำค่ะ ถ้าคุณรักสิ่งที่คุณทำ คุณจะประสบความสำเร็จ เมื่อคุณรักในสิ่งที่คุณทำอย่างแท้จริง ไม่ว่าจะเป็นอาชีพ งานอดิเรก หรือใดๆก็ตาม คุณมีแนวโน้มที่จะลงทุนเวลาและความตั้งใจไปกับสิ่งนั้นมากขึ้น รวมทั้งคุณก็จะอุทิศตนและความมุ่งมั่นเหล่านี้นะคะ จะช่วยเพิ่มโอกาสในการประสบความสำเร็จในด้านนั้นๆค่ะ ดังนั้นแทนที่จะไล่ตามความสำเร็จโดยหวังว่าจะพบความสุข เราควรจัดลำดับความสำคัญของความสุขก่อน ค้นหาความสุขในสิ่งที่เราทำ ไล่ตามความปรารถนาของเราด้วยการอุทิศตนแล้วก็เตรียมตัวเองให้พร้อมสำหรับความสำเร็จในวิธีที่มีความหมายและยั่งยืนมากขึ้น ความสำเร็จเป็นผลพลอยได้จากการใช้ชีวิตอย่างมีความสุขและเติมเต็มค่ะ เราสามารถนำมาใช้กับชีวิตส่วนตัวได้โดย ข้อแรกนะคะ เลือกทำในสิ่งที่มีความหมายค่ะ แทนที่จะมุ่งเน้นไปที่การวัดความสำเร็จภายนอกเพียงอย่างเดียว ให้พิจารณาก่อนว่าการบรรลุเป้าหมายเหล่านี้จะช่วยให้คุณมีความสุขและรู้สึกเติมเต็มได้อย่างไร ข้อ 2 นะคะ ให้บริหารงานกับชีวิตส่วนตัวค่ะ จัดลำดับความสำคัญในการดูแลตัวเอง จัดสรรเวลาสำหรับกิจกรรมที่ทำให้คุณมีความสุขและรู้สึกผ่อนคลายนอกเวลางานค่ะ ข้อที่ 3 ให้ล้อมรอบตัวเองด้วยความเป็นบวกนะคะ ล้อมรอบตัวคุณด้วยคนที่สนับสนุน อย่างเช่นเพื่อนหรือว่าครอบครัวหรือว่าโค้ชที่คอยให้กำลังใจคุณในการแสวงหาความสุขและความสำเร็จค่ะ ข้อที่ 4 ฟังเสียงภายในของคุณ ให้คุณเชื่อในสัญชาตญาณของคุณและฟังเสียงภายในของคุณ เมื่อคุณตัดสินใจเกี่ยวกับอาชีพเกี่ยวกับความสัมพันธ์หรือว่าเส้นทางชีวิตของคุณนะคะ เลือกสิ่งที่โดนใจคุณอย่างแท้จริงแล้วก็ทำตามหัวใจของคุณค่ะ ขณะเดียวกันก็ยืดหยุ่นและเปิดกว้างในการปรับเป้าหมายและแผนการของคุณที่พัฒนาไปตามจังหวะเวลาค่ะ และข้อที่ 5 มีเมตตาต่อตัวเองนะคะ ให้คุณฝึกฝนความเห็นอกเห็นใจตัวเอง ในขณะที่ชีวิตมันกำลังขึ้นขึ้นลงลง ให้คุณปฏิบัติต่อตัวเองด้วยความเมตตาและความเข้าใจค่ะ นึกถึงว่าถ้าคุณคือเพื่อนที่ดีที่สุดของตัวคุณเอง คุณจะแนะนำตัวเองแบบไหนบ้างคะ และในด้านการทำงานนะคะ เราสามารถปรับใช้ได้โดยข้อแรกค่ะ ให้คุณอาสาทำงานที่ทำให้คุณตื่นเต้น แสวงหาโอกาสในงานของคุณที่ช่วยให้คุณสามารถไล่ตามความสนใจหรือแสวงหาโอกาสในการพัฒนาทางวิชาชีพนะคะ มองหาวิธีที่จะปรับปรุงหรือว่าเติบโตในบทบาทของคุณอย่างต่อเนื่องค่ะ ข้อที่ 2 สร้างความสัมพันธ์เชิงบวก การสนับสนุน การให้กำลังใจกับคนรอบข้าง รวมทั้งการแสดงความขอบคุณต่อเพื่อนร่วมงาน ต่อความสำเร็จและโอกาสที่คุณมี สามารถช่วยให้ทุกคนที่เกี่ยวข้องมีความสุขและประสบความสำเร็จมากขึ้นค่ะ และข้อ 3 เป็นเจ้าของความสุขในงานของคุณค่ะ การมีความสุขในการทำงานคือความรับผิดชอบของคุณ ให้คุณค้นหาวิธีที่จะทำให้งานของคุณสนุกสนานและเติมเต็มมากขึ้น คุณสามารถปรึกษาหรือขอความช่วยเหลือจากผู้คนรอบข้างได้นะคะ และอย่าลืมจัดเวลาสำหรับการเฉลิมฉลองความสำเร็จค่ะ ขอให้คำพูดของ Albert Schweitzer เป็นแรงบันดาลใจให้คุณปลูกฝังความสุขและความสำเร็จในทุกด้านของชีวิตนะคะ และเราขอฝากไว้ว่า ขอให้คุณรักในสิ่งที่คุณทำ มีความสุขแล้วความสำเร็จจะตามมาค่ะ
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังค่ะ หากคุณพบแรงบันดาลใจในคลิปนี้โปรดกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งนะคะ แล้วพบกับ Happiness Success คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ